บมจ.เดลต้าใส่ใจการศึกษามอบทุนการศึกษาแก่บุตรพนักงานและพนักงานประจำปี สองห้าหกสาม จำนวน สองร้อยยี่สิบเก้า ทุน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่พนักงานและบุตรที่มีผลการเรียนดีอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบแปด ที่บริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัด นิคมอุตสาหกรรมบางปู ตำบลแพรกษา อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ มิสเตอร์จางฉายชิง แจ็คกี้ ประธานบริหารบริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยพันตำรวจเอกวิชิตบุญชินวุฒิกุล รองผบก.ภจว.สมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาแก่บุตรพนักงานและพนักงานของบริษัท ซึ่งบริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พนักงานและบุตรที่มีผลการเรียนที่ดี เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีโอกาสทางการศึกษามากยิ่งขึ้น และเพื่อเป็นการสร้างแรงงานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างองค์กร โดยการมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบแปด โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารของบริษัทมาโดยตลอด ซึ่งปีนี้มีผู้ยื่นขอทุนเพิ่มขึ้นประกอบไปด้วยทุนเรียนดีบุตรพนักงานรายวันระดับพนักงาน ซี แอล ซี วัน ซี ทู จำนวน เก้าสิบ ทุน แยกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน ยี่สิบหก ทุน ระดับมัธยมศึกษาจำนวน ห้าสิบ ทุน ระดับปวช ปวส จำนวน สี่ ทุน ระดับปริญญาตรีจำนวน สิบ ทุน ทุนพนักงานรายเดือนจำนวน สามสิบเอ็ด ทุน รวมทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยยี่สิบเก้า ทุน โดยมิสเตอร์แจ็คกี้จางได้กล่าวว่าบริษัทเดลต้าได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา เพราะการศึกษาเป็นรากฐานของชีวิต การศึกษาที่ดีจะทำให้มีบุคลากรที่ดีต่อองค์กรและหน่วยงาน สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว ในอดีตตนเคยเป็นเด็กยากจนมาก่อน จึงทำให้เข้าใจชีวิตของผู้ปกครองที่จะต้องหาเงินส่งเสริมการเรียนให้บุตร ดังนั้นบริษัทจึงมีโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง และถือว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับพนักงานที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานให้กับองค์กร ตนอยากให้น้องๆที่มารับทุนในวันนี้มีความขยันหมั่นเพียรตั้งใจเล่าเรียนให้สำเร็จ และได้ทำงานอย่างที่หวังสร้างรากฐานที่ดีให้กับครอบครัวต่อไปในอนาคต โดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีได้มีการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกระหว่างคณะผู้บริหารพนักงานและบุตรที่เข้ารับทุนการศึกษาด้านหน้าบริษัทอีกด้วย
And the only thing we think, and I hope the parents and the students or the kids could really
จนก็ต้อง อยากจะทำยังไงพัฒนาขึ้นก็คือต้องเป็นการศึกษานะครับ ถ้าเกิดพวกเราได้รับการศึกษาแล้ว
ผู้ปกครองและก็น้องๆนะครับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับที่ได้ มารับทุนนะครับในวันนี้นะครับ และก็รู้จักเดลต้า นะครับ แล้วก็ คลุกคลีและก็สัมผัสนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับได้มีโอกาสได้ร่วมงาน
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.